มาเก็บบวบหอมครับ เบิ่งสุดยอดเลยครับเคี่ยหนาตึ๊บเลยครับ แต่ว่าบ่มีหน่วยครับ ในสองหน่วยครับ มันบ่จับกับโล้นหมดเลย มีดอก แต่ว่าบ่มีหน่วยครับ ทางนี้ก็งามครับทางนี้ก็งาม แต่ว่าหาหน่วยยากครับ หน่วยมันหล่น ยามฝนนะครับ ได้สามหน่วยครับสาม ข้างบักแง่ครับ ปล่อยธรรมชาติ สงสัยสิบ่ได้กินครับ <laughs> เดี๋ยวยาฮอร์โมนฉีดครับ ไว้ดอกร่วงให้จับผล จังสิได้ครับ และโอ้นั่นมีอีกหน่วยหนึ่ง รอบข้างเลย สี่หน่วย ทางนี้ โอ้ติดหน่วยยากครับ หาหน่วยเมียไปรอบข้างไปเงียบ นี่สี่หน่วย พอแกงพอดี มาเบิ่งภาพมาเบิ่ง บวบงามครับแต่ว่า หน่วยยังบ่มีครับ <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ